เวลาดื่มกาแฟแล้วเนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงจะปวดฉี่ แล้วสังเกตไหมว่าบางทีกินกาแฟนะบางคนกินกาแฟร้อนแก้วแค่เนี้ยแต่เวลาไปฉี่ปริมาณของฉี่
เยอะมากใช่
ขนาดเนี้ย เพราะอะไรเพราะมันดูดน้ำออกมาจากร่างกายเอาออกไปหมดเลย คนกินกาแฟบ่อยๆผิวจะเหี่ยวเร็ว
อืม
<gasps> ไม่แค่นั้นแคลเซียมที่อยู่ในกระดูกของคุณมันจะไหลไปกับปัสสาวะของคุณด้วย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณดื่มกาแฟเข้าไป คุณปัสสาวะออกไป น้ำออกไปแคลเซียมออกไปด้วยครับ
แคลเซียมออกไป
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ดื่มกาแฟทุกวันทุกวันผมแนะนำคุณต้องกินแคลเซียมเสริมกลับเข้าไปให้เขาโดยด่วนนะครับไม่อย่างนั้นกระดูกคุณจะเป็นแบบนี้
อืม
แล้วหลังจากนั้นเวลาที่ คุณยังไม่ควรจะแก่ หลังคุณก็ค่อมแล้วหรือว่าเดินไปสะดุดอะไรนิดหน่อย เจ็บเอวเจ็บสะโพกเล่นผิดท่ากระดูกหัก กีฬา พอพระอาทิตย์ตกหน่อยแล้วไม่ได้เลย นะดื่มกาแฟเป็นประจำผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนใครดื่มเหล้าสูบบุหรี่คนที่กินเนื้อแดงมากๆเนื้อสัตว์นะสัตว์เนื้อแดงไม่ว่าจะเป็นหมูก็ดีวัวก็ดีนะครับมีโอกาสทำให้แคลเซียมสูญเสียได้มากขึ้นนะคนที่ไม่ได้เจอแสงยามเช้า ทั้งห้องผมการันตีเลย 80% ขึ้นไม่เคยเจอแดดเช้า
เคยเราเจอ
เคยแต่ว่าดิฉันทา SPF 50 ตั้งแต่หน้าจนถึงปลายนิ้วก้อยเลยค่ะนะเวลาคุณไม่เจอแดดเนี่ย วิตามินดีจะไม่สังเคราะห์ ต่อให้คุณกินแคลเซียมก็ดูดซึมไม่ได้
อืม
จบ ไอ้แคลเซียมที่กินไปไม่ได้ช่วยอีกอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นกินแคลเซียมต้องกินแบบที่มีวิตามินดีปนมาด้วยเขาจะได้ช่วยเพิ่มการดูดซึมนะ
สเตียรอยด์ไง
แคลแม็กพลัสคือคำตอบนะเพราะว่าเสริมเรื่องของกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับใน1เม็ดมีทั้งแคลเซียมมีทั้ง แมกนีเซียมนะครับแคลเซียมจะมีอยู่250มิลลิกรัมบางคนบอกว่าอุ้ยไปเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นในท้องตลาดมีตั้ง600มิลลิกรัมของเรามีแค่250 600มิลลิกรัมส่วนใหญ่ใช้เป็นแคลเซียมคาร์บอเนต อะไรคือแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมคาร์บอเนตผมเชื่อว่าทุกท่านเกิดทันยุคคุณครูเขียนกระดาน ใช้ชอล์กเขียนกระดาน
ช็อก
นั่นคือแคลเซียมคาร์บอเนตหรือหินปูนบด